สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาทดสอบ IQ ของทีมงานนักแสดงของเรากันนะครับ ซึ่งคำถามที่ผมจะถามเนี่ยก็คือ ไก่1โลกับกุ้ง10ขีดอันไหนหนักกว่ากัน จะมีใครตอบได้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปดูได้เลยครับ นี่นะครับเหยื่อคนแรกของเรา
อะไรครับอะไรครับทำอะไรครับ
มิตุลาครับ ระหว่าง กุ้ง10ขีดกับไก่1โลอันไหนหนักกว่ากันครับเตะ
กุ้ง10ขีด ไก่1โล
ครับ
กุ้ง10ขีด ไก่1โล ผมว่า เท่ากัน
เท่ากัน ผ่าน นี่นะครับเหยื่อคนที่สองของเรา อะไรครับ
ไม่ถามไม่ถาม
ผมขอถามหน่อยครับว่า
ตอนนี้
ระหว่างไก่1โลกับกุ้ง10ขีดอันไหนหนักกว่ากันครับพี่
กุ้ง10ขีด
ครับตอบคืออะไรครับ
กุ้ง10ขีด
เทียบเป็นมอะไรครับ
ห้า ทำไมวะ
ม.5นี่นะครับเหยื่อคนที่สามของเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ผมมีคำถามครับระหว่างไก่1โลกับกุ้ง10ขีดอันไหนหนักกว่ากันครับ
ไก่หนึ่งโล
ไก่1โลใช่ไหมครับ พี่อยู่มอะไรครับ
มาสี่
ม.4เมื่อกี้ม.5โอ้โห นี่นะครับเหยื่อคนสุดท้ายของเรา แอม ไก่1โลกับกุ้ง10ขีดอันไหนหนักกว่ากันครับ
เราหนักกว่า
อันนี้ตอบไม่ตรงคำถามครับ
อะไรนะขออีกรอบดิ
ไก่1โลกับกุ้ง10ขีดอันไหนหนักกว่ากันครับ
มันก็เท่ากันป่าวะ
ผ่านวะ ครับพี่ ต่อไปตากล้องเรานะครับ ไก่1โลกับกุ้ง10ขีดอันไหนหนักกว่ากันครับ
ไก่1 โล ใช่ป่ะ
พี่ดิวอายุเท่าไหร่ละครับ
โอ้เฮียไม่มาด่าแล้วล่ะไม่งี้ด่าแล้วล่ะ หรอไม่ได้หรอ เยอะไปเหรอ
สี่ก็หนึ่ง